โอเคมาต่อ ไป โอเคมาแล้ว ต้องพยายามประหยัดพลังงานให้ให้ได้มากกว่านี้ ทำไมแหลกจังเนี่ย โอ้ยแหลก อืม โอ้ยแหลก อืม โอเค โอเค ไม่โอเค โอ้ยอย่าแหลก โอเค
แดดตกเลย
โอ้โอ้ โอเค โอเคอยู่ ไม่โอเค
ตอนนี้เพิ่งตีหนึ่งประมาณเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
มันมันก็ไม่
คนก็บอกว่า แหมขอใช้นิดเดียวเองอะไรเงี้ยก็จะแซวๆกันเล่นๆจริงๆแล้วเจ้าตัวเขาไม่รู้เรื่องหรอก แต่บางคนก็ ถ้าจริงๆทำไมต้องกลัวคนอื่นแย่งอะไรประมาณเนี้ยคือบางทีก็ใช้คำพูดไม่ค่อยถูก
รอรออย่างเงี้ยแหละ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าปริศนาในเกมเนี้ยเยอะมากเลย มาสองทางเลย ช่างมันดิ รออย่างเงี้ยแหละ ได้ยินเสียงคนเดิน เปลี่ยนพลังงานไม่ค่อยได้เลยเนี่ย ตีเพิ่งตีสามเอง เฮ้ย
ดุ้งครับดุ้งครับ
ยัง
ตกใจเลย
ขนลุกหมดเลย
เปิดไฟแล้วดุ้งเฉยเลยครับโอ้โหท่านผู้ชม
สวัสดีเพื่อน
เปิดมา เปิดไฟเพื่อตกใจครับท่านผู้ชม
โอ้ยมันกะจะมาก็มา มันกะจะไปก็ไปเลยเนี่ย
ดุ้งครับดุ้งครับ
เนี่ย โอ้
เปิดประตูพลังงานเดี๋ยวหมด
โอเค
อยู่ห้องดีวะ
ไว้ไว้ใจตัวไหนไม่ค่อยได้เลยเนี่ย
ตีสามพลังงานยี่สิบสามนะครับ
ไม่ตีสี่ที่เนี่ย
เหมือนนั่นคือที่สองตี
อืม ก็เนี่ยคือที่สองอะ
คอยดูนะครับ
ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย
คอยดูนะครับ เดี๋ยวจะดุ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอมันจะมาจะดุ้งอีกครั้งหนึ่งครับ
เมื่อกี้ มาแบบไม่ได้ตั้งตัว แล้วใครมัน แล้วใครมันจะไม่ดุ้งล่ะ
เฮ้ยเยอะตกใจครับ หลอนหลอนภาพหลอน
อืม ไอชิก้ามันแหม่งๆเนี่ย ไอเหนียวไก่เนี่ย ตีสี่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อไหร่จะหกโมงวะไปสิเด
ไม่อยู่กับที่ โอเค
ชิก้าหายอ๋อชิก้า
เนี่ยบนนี่
โอ้นี่ชิก้า โอ้นี่อยู่ครับชิก้าไม่ไป
ตีสี่แล้วเนี่ย ประหยัดพลังงานมันก็ได้
โซล่า ชิก้า ชิก้าอยู่ไหนเอ่ย ชิก้า
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอะ ทั้งนั้นเหลือแค่สองแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอะ
ชิก้า
ศูนย์ วู โอเคไม่อยู่ตรงนี้สิ พลังงานหมดอีกแล้วเรา โอเคมันมาแล้ว Yeah.
Yes.
Not yeah. อืม
เรียบร้อยครับคืนที่สอง
ด่าว่า ด่าว่าบิชทีมาเลย
แล้วถือได้ป่ะ
โอเคไม่เล่นแล้ว <laughs> เกมนี้เนี่ย ช่างมันเถอะ ไม่เล่นแล้วเกมนี้เนี่ย